สวัสดีครับพี่น้องอสสอสมที่เคารพรักทุกท่านครับ พี่น้องครับใกล้ปีใหม่แล้วนะครับ ปีใหม่นี้ถ้าท่านจะเดินทาง ไม่ว่าจะไปเยี่ยมญาติกลับบ้านหรือว่าไปท่องเที่ยว ปีใหม่นี้ตรวจ เอ ที เค นะครับเพื่อความปลอดภัย ทั้งขาไปและก็ขากลับนะครับ ตรวจ เอ ที เค นะครับและปิดเทส ก่อนกลับไปหาครอบครัวและก็ก่อนกลับมาทำงานเพื่อความปลอดภัย ทั้งเที่ยวไปและเที่ยวกลับนะครับพี่น้องครับ พี่น้องครับวันนี้มีข่าวดีมาแจ้งให้กับพี่น้องอสสอสมทุกท่านทราบนะครับ ไม่ทราบว่าเป็นพี่น้องอสสอสมหรือเปล่าครับที่เป็นผู้โชคดีนะครับ ได้ทองฉลองปีใหม่ นะครับ สำหรับรายละเอียด รายชื่อของผู้ที่ได้ทองฉลองปีใหม่นะครับ วันนี้นะครับมีด้วยกันสามรายชื่อนะครับ ผู้โชคดีประจำวันพุธที่สิบห้าธันวาคมหกสี่นะครับสัปดาห์ที่ยี่สิบสี่นะครับ ทองคำหนักหนึ่งสลึงนะครับจากธกสแจกทองทั่วไทยนะครับ ได้แก่คุณจิรพัฒน์แก้วหนองฮีนะครับหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยศูนย์ เก้า สอง หก สี่ สาม สามนะครับ คุณจิรพัฒน์แก้วหนองฮี หมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยศูนย์ เก้า สอง หก สี่ สาม สามนะครับ สำหรับท่านต่อไปนะครับ ผู้โชคดีประจำวันพุธที่ยี่สิบสองธันวาคมหกสี่นะครับสัปดาห์ที่ยี่สิบห้านะครับ ผู้โชคดีรับรางวัลสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งสลึงนะครับได้แก่คุณสิริพร ทัศนชัยสิทธิหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ สาม สี่ หนึ่ง คุณสิริพร ทัศนชัยสิทธิ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ สาม สี่ หนึ่งนะครับ และ ผู้ที่โชคดีล่าสุดนะครับ ตามกิจกรรมธกสแจกทองทั่วไทยนะครับ ผู้โชคดีประจำวันพุธที่ยี่สิบเก้าธันวาคมหกสี่นะครับก็คือเมื่อวานนี้เอง สัปดาห์ที่ยี่สิบหกแล้วนะครับ ผู้โชคดีได้แก่คุณประทุมพวงน้อยหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยศูนย์ แปด ห้า สอง เก้า สาม ศูนย์นะครับ คุณประทุมพวงน้อย ศูนย์ แปด ห้า สอง เก้า สาม ศูนย์นะครับเป็นผู้ที่โชคดีรับรางวัลสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งสลึงนะครับ จากกิจกรรมธกสแจกทองทั่วไทยนะครับ หมอชาติก็ขอแสดงความยินดีมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับไม่ทราบว่าทั้งสามท่านเป็นอสมของเราด้วยหรือเปล่านะครับเพราะว่าอสมเราก็เป็นลูกค้าธกสเยอะกันเลยทีเดียวประมาณล้านกว่าคนนะครับอสมเราที่เป็นลูกค้าธกสนะครับ อย่าลืมนะครับก็แอดไลน์ แอท บี เอ เอ ซี Family นะครับแล้วก็เข้าไปตอบคำถามพี่น้องอสสอสมก็จะมีลุ้นทุกเดือนเลยนะครับจนถึงมีนาคมสองพั พันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับแจกทองทุกสัปดาห์สัปดาห์ละหนึ่งเส้น หนักหนึ่งสลึงนะครับพี่น้องครับก็ฝากแชร์ต่อด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามหมอชาติอยากเล่านะครับทุกเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องอสสอสมหมอชาติก็จะนำมาฝากอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ